ได้ได้ได้ครับ
อันนี้เจ้าแม่ทับทิม จีนจากแผ่นดินใหญ่อะที่มาภูเก็ตครั้งแรกเลยเนี่ย
อ่า อ่า
ณสถานที่เนี่ยก็คือที่มาซุกหัวนอน
อ่า อ่า
เมื่อก่อนคำว่าเสื่อผืนหมอนใบเนี่ย อากงบอกเรื่องจริง เสื่อผืนหมอนใบจริงๆแล้วมาภูเก็ตก็ตรงเนี้ยฮะแต่ก่อนไม่มีศาลเจ้าเป็นที่โล่งๆเขาก็มาซุกหัวนอนนะฮะพอตอนเช้าก็ไปทำงานทำอะไรเงี้ยตอนนี้พอไปแล้วก็มั่งมีเจริญมีครอบครัว
อ่า ชื่อที่ได้อ๋อ
ก็นามสกุลดังๆภูเก็ตก็ทำเนี่ยก็เลยอัญเชิญเจ้าแม่ทับทิมจากที่ที่ไหหลำนี่ฮะ
อ๋อค่ะ อ่า
มาเป็นสถานเพื่อเป็น
ใช่
แหล่งยึดมั่นของคนไหหลำไง
ภายหลังก็จะนับถือทับทิมอ่าใช่
ตุ้ยป่วยเต็งเหนียวโคตรเต้านี่เรารู้อยู่นะฮะก็มาร้อยกว่าปีแล้วฮะ
อ่า ก็ยังดีนะ ไหน นี่อ๋อนี่ไงเอก ข้ามไม่ได้แล้วตึกตึกมันยาวนะ
ใช่ฮะ ครับผมครับผม
เออดีจังโอ้วันนี้มีบุญนะเนี่ย
ครับ
สวัสดีครับพี่พอดีวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับได้มาที่เรียกว่าสมาคมไหหลำนะครับที่มีเจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ยินดีครับผม ยินดี
ผมอยากจะถามว่าบ่อนี้คือบ่ออะไรอะครับ
บ่อนี้ก็ตาม คนจีนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้เมื่อก่อนจะไม่มีน้ำประปาสมัยก่อนเลยจะไม่มีประปาก็จะใช้บ่อเนี่ยสำหรับที่จะใช้ในการ ชำระล้างอาบน้ำอะไรกิจวัตรวันอีกอย่างหนึ่งเป็นห่วงจุ้ยของคนจีนด้วยถ้ามีบ่อน้ำมีพลังอาทิตย์ลงมาเห็นไหมฮะเราจะไม่ทึบเลย ก็ก็จะเป็นห่วงจุ้ยที่ดึงซับเรียกซับมาครับผม
โอ้ยขอบคุณมากครับเห็นพี่บอกว่าที่นี่นี่มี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 ใครมานะครับเมื่อกี้เห็นที่พี่บอก
ครับผม อ๋อที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกดาราที่ศรัทธาองค์เจ้าแม่ทับทิมก็จะมามาบ่อยมากเลยครับ
อ๋อส่วนมากเป็นช่องสามหรือว่าที่ไหนอ๋อช่องสาม
ช่องสามก็ทั่วไปฮะทั่วไปแต่ส่วนใหญ่ช่องสามจะมาบ่อยมาก
อ๋อครับ อ๋อครับขอบคุณนะคร
ครับผมัครับ
บ พี่ครับรบกวนบอกทีครับว่าตรงนี้อะครับตรงศาลอ่าเจ้าแม่ทับทิมที่จังหวัดภูเก็ตตรงนี้อยู่ตรงช่วงไหนครับ
อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าถนนถลางฮะหรือ นักท่องเที่ยวจะเรียกกันว่าเป็นโอนทาวฮะเป็นเมืองเก่าเป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสฮะเป็นเป็นถนนที่เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของภูเก็ตเลยฮะเป็นถนนถลางครับผม
โอเคขอบคุณนะครับพี่เดี๋ยวยังไงจะชักชวนคนมาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ขอบคุณมากครับผม
สีชมพู
<laughs>